เบสตึบมากคุณผู้ชมนะฮะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าราคาหลักร้อยได้เบสตึบขนาดนี้ครับ สวัสดีครับ Q TAYMEE นะครับและคลิปนี้อยู่กับหูฟังที่ผมไปเจอมาว่าราคามันดีมากๆแล้วก็ฟีเจอร์มันเกินตัวไปมากๆเลยนะครับกับนี่ soundcore R50i ครับบอกค่าตัวเลย599 บาทคือแค่ราคาขึ้นมาเนี่ยก็น่าสนใจมากๆแล้วนะครับแล้วก็ด้วยแบรนด์ของ soundcore เนี่ยก็เรียกว่าสร้างชื่อมาหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันว่าตัวนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาขนาดไหนครับหูฟัง soundcore R50i ครับมากับ driver ขนาด 10 มิลลิเมตรครับมอบประสบการณ์การใช้งานทางด้านการฟังเพลงดูหนังต่างๆได้อย่างดีและ soundcore เขามีเทคโนโลยีของตัวเองที่ชื่อว่า Bass Up นะครับเปิดแล้วเบสตึบขึ้นมาเลยครับเปิดฟีเจอร์ Bass Up แล้วเบสหนักแค่ไหนมาลองกันครับ เสียงดี ตึบตึบตึบ ตึบตึบโอ้โห คือถ้าเปิด Bass Up เนี่ยโอ้โหเบสมันแบบขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยครับซึ่งเราก็ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า soundcore นะครับทำให้เราปรับค่าต่างๆได้รวมไปถึงปรับ EQ ครับที่ให้มามากถึง 22 แบบหรือคุณสามารถปรับเองได้ตามต้องการเลยส่วนสายเกมนะครับเขาก็มี Gaming Mode ให้ด้วยนะครับเมื่อเปิดใช้งานเนี่ยเสียงต่างๆก็จะ delay น้อยลงครับทำให้เราสามารถเล่นเกมได้อย่างราบรื่นขึ้นและการคุยโทรศัพท์เนี่ยผมทดลองดูก็คมชัดดีนะครับหูฟังมีไมค์ทั้งหมด2ตัวครับพร้อมกับอัลกอริทึมซึ่งจะช่วยแยกเสียงสภาพแวดล้อมนะครับออกจากเสียงของเราครับทำให้สามารถสนทนาได้อย่างชัดเจนสายออกกำลังกายหรือว่าใช้งานนอกบ้านบ่อยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องของน้ำเลยนะครับอย่างน้ำฝนหรือว่าละอองน้ำต่างๆหรือเหงื่อเนี่ยก็สามารถกันได้ที่ IPX5 ครับและมีระบบควบคุมสัมผัสด้วยนะครับมี3คำสั่งด้วยกันแตะ1ครั้งแตะ2ครั้งแล้วก็แตะค้างนะครับอันนี้เราสามารถไปเซตในแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับว่าจะให้หูซ้ายหูขวาแตะ1ครั้งเป็นอะไร2ครั้งเป็นอะไรครับแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้ยาวนานนะครับถึง10ชั่วโมงเลยต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับและถ้าไปรวมกับเคสชาร์จแล้วเนี่ยก็จะใช้งานได้ทั้งหมดถึง30ชั่วโมงครับและรองรับการชาร์จไวด้วยนะครับชาร์จเพียง10นาทีก็ใช้งานได้ต่อเนื่องถึง2ชั่วโมงสำหรับคนขี้ลืมที่ชอบวางหูฟังไว้ที่ไหนก็มีไฟล์ device นะครับที่สามารถเล่นเสียงแบบปี๊บปี๊บสูงๆนะครับให้เราหาตัวหูฟังที่เราลืมวางไว้ไหนเนี่ยเจอด้วย พูดถึงดีไซน์กันบ้างดีกว่านะครับดีไซน์มาแบบเรียบๆเลยแล้วก็มีโลโก้ของ soundcore อยู่นะครับก็เรียกว่าทำมาดีเลยล่ะนะฮะวัสดุก็โอเคเป็นพลาสติกตามราคานะครับแต่ว่าทำมาได้อย่างสวยงามนะครับและในส่วนตัวหูฟังเนี่ยดึงออกมาจากเคสนี่ก็รู้ได้เลยว่ามีแบบแม่เหล็กนะครับดูดติดอยู่ด้วยนะครับตัวหูฟังเองก็เรียบๆนะครับมีวัสดุที่เป็นตัวเงาแล้วก็ตัวด้านนะครับแล้วก็มีโลโก้ของ soundcore อยู่ด้วยนะครับเวลาเก็บเนี่ยก็ใส่เข้าไปง่ายๆเลยแม่เหล็กก็จะดูดตึ๊บเข้าไปเลยครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าหูฟังตัวนี้ มีที่แขวนมาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าสามารถแขวนกับพวงกุญแจได้นะครับ พกพาสะดวกนะฮะ ผมชอบถือแบบห้อยๆที่นิ้วไว้ด้วยซ้ำนะครับ กันหลุดมือหรือคล้องแขนไว้เลยก็ได้ เผื่อใครที่กลัวมันจะแบบหล่นหายอะไรแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้เลย สุดยอดจริงๆครับกับหูฟัง soundcore R50i โอ้โห มันมากับความคุ้มค่าที่เกินราคาไปเยอะมากๆเลย หูฟังตัวนี้ราคาเพียง 599 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันในรีวิวก็คือให้มาเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงที่เรียกว่าก็มาตรฐานนะครับ แต่ว่าโดดเด่นในเรื่องของเบสนั่นเองที่มากับ Bass Up เทคโนโลยีของ soundcore เขาเองนะฮะ ก็เรียกว่าใช้งานทุกอย่างได้หมดนะครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเองนะครับ เล่นเกมเนี่ยเขาก็มี gaming mode ให้ด้วยนะครับ ลดการ delay ลงไปอีก แถมใน part ของคนฟังเพลงเนี่ยก็สามารถปรับ EQ ได้เยอะมากๆครับ ก็สามารถปรับแต่งได้เลยบนแอปพลิเคชันใช้งานง่ายนะครับ คุยโทรศัพท์เองก็คมชัดดีนะครับ มีไมค์ช่วยตัดเสียงรบกวนให้ด้วย และแบตเตอรี่เองก็ใช้งานได้ยาวนานมากๆเลย แล้วก็ในด้านดีไซน์ก็เรียบๆไม่มีอะไร แต่ว่าเขาให้เจ้าห่วงตัวนี้มาด้วยนะครับ ก็ปกติที่เคยรีวิวมาก็ไม่มีแบรนด์ไหนให้ตัวนี้มาเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะครับโอ้โหเรียกว่า 599 อ่ะคุณได้ขนาดนี้ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ ใครที่มองหาหูฟังที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วคุ้มค่าขนาดนี้ก็แนะนำกันเลยครับ กับตัวนี้ soundcore R50i พลาดไม่ได้ครับ ใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในแคปชั่นเลยครับ